ลักษณะนี้นะครับก็คือเครื่องอัดถ่านของผมมันมันติดนะครับเนาะมันติดเนาะอ่ามันติดแล้วบัดนี้ด้วยความที่ว่าผมผสมถ่านไว้โดนนะครับ มันแห้งนะครับถ่านมันแห้งอ่า เมื่อถ่านมันติดนะครับ ถ้าปกติ ถ้าเราบ่ได้ต่อมอเตอร์แยกแบบนี้นะครับ มันจะทำงานค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเอาถ่านพวกนี้ออก หรือบ่ซั้นก็ผสมน้ำแล้วก็เอามือคนเอานะครับ แต่ว่าบัดนี้นะครับด้วยความที่ว่าอ่ามอเตอร์อ่าถังป้อนเนี่ย กับมอเตอร์อัดเนี่ยมันแยกกันนะครับ มันบ่ได้เชื่อมใส่กันเนาะอ่า มันแยกกันมันบ่ได้ต่อพ่วงกันนะครับ มันก็เลยมีความสำคัญค่อนข้างที่จะมากก็คือว่า ถ้าสมมุติเครื่องมันติดเครื่องมันแห้งนะครับ เวลาอัดถ่านนะครับ ผสมเกิดผสมแห้งนะครับ เกิดอุบิเหตุนะครับ ผมเราก็สามารถที่จะอ่าปล่อยให้ถังป้อนมันทำงานโดยที่มันก็ยังคนยังตีนะครับก็หมายถึงว่าอ่ามันผสมได้อยู่นะครับ มันก็ยังพอผสมให้เราได้นะเราก็สามารถเติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันผสมนะครับกวนไปแบบนี้เนาะหรือว่าเราจะซอยเอามืออ่าเคลียร์ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีข้อพิเศษนะครับสำหรับมอเตอร์แยกนะครับ ผมอ่าก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ